ค่ะวันนี้เรามาส่งงานนะคะรถเทรลเลอร์ลากจูงนะคะ ให้ลูกค้านะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะคันนี้ส่งถึงมือลูกค้านะเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เป็นคันที่2นะคะ ลูกค้าสั่งคันแรกรุ่นแรกเลยนะคะ นานมากๆแล้วคันนี้อันนี้เป็นคันที่2แล้วเอามาใช้งานคู่กันเลยนะคะ เอามาใช้งานคู่กันเลยนี่นะเทรลเลอร์สำหรับบรรทุกนะคะรถบดคันนี้นะแล้วก็รถแมคโครด้วยนะคะแมคโครด้วยแมคโครตัว3ตันนะคะสเปคตัวนี้กว้างอยู่1.90 เมตรนะคะแล้วก็ความยาวนะคะอยู่ที่4เมตรนะมีท้ายลาดแล้วก็บันไดขึ้นลงนะคะให้พร้อมเลยนี่นะคะตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นชุดดุมเพลาลอยนะคะคันเก่าเป็นดุมกระบะตัวนี้ใช้เป็นดุมเพลาลอยกระทะใหม่ยางใหม่นะคะใหม่ยกชุดเลย นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเดินสายไฟอะไรมาให้ครบเลยครบหมดเลยนะคะเดินสายไฟอะไรมาให้ครบหมดเลยชุดไฟท้ายนะคะมีมาให้ครบเลยแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาเทรลเลอร์นะแนะนำนะคะเทรลเลอร์ที่ร้านนะคะใครกำลังมองหานะคะ เรามีบริการจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศเลยคันนี้ลูกค้าสั่งเป็นคันที่2แล้วใช้งานดีนะคะใช้งานสั่งเป็นคันที่2แล้ว นะคะชุดทะเบียนนะมีครบเลยนะคะลูกค้าเอาชุดทะเบียนด้วยนะคะชุดทะเบียนมีให้ครบชุดเลยเป็นชื่อของลูกค้าเลยนะคะเล่มชุดทะเบียนนะเป็นชื่อของลูกค้าเลยนะคะเล่มแผ่นป้ายตัวเลขนะคะตัวเลขประจำตัวรถนะคะมีให้ครบชุดนะคะต่อรายปีเท่านั้นนะคะ โอเค